นี่ข้าวโพด
ขับตามทางขับตามทาง
ไอ้สีขาวนี่รถแก๊งเข้าเหรอ
ไล่อยู่ไล่อยู่ตามมาตามมา
ตรงยาว
โอเคพี่เอ้ยพี่โอลาฟแท็กอยู่ใช่ปะ
เขาจะกลับเข้าเลเบลมั้ง
แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตรงไปทางเลเบล ถนนใต้หอเลยใต้หอเลย
มาอยู่หน้าอยู่หน้าสุดเลยหน้าสุดเลย
อยู่ข้างหลัง
ยาวตรงยาวตรงยาวยาวเลย
ชนเขาด้วยชน
ตัวสีดำเข้าเลยไปอีกรอบนะ
ตรงนี้ คว่ำนอนอยู่นอนอยู่ ไปตรงปั๊มน้ำมัน เข้าเลเบลปะ เข้าเลเบลเข้าเลเบลขับตามไปเลยตัดยางตัดยาง
หน้าคนนึงหลังหน้าเลเวลคันนึง
เขาออกเป็นเบลออกนะเลเบลเพื่อนชนเพื่อนชน
ไอ้มีสองคันครับมีสองคันที่ไอ้ที่เลเวล
เอาข้างหลังเอาข้างหลังเอาข้างหลังอีกนะดูด้วยนะดูด้วยนะ
วนอยู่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 เขาวนรอบตึกอยู่ กำลังสุดอยู่กำลังสุด
หน้าขวาแตกครับไอ้เจเตอร์อาร์หน้าขวาแตก
เอาละเอาละ
หน้าขวาแตก
อยู่เองอยู่เองกู
จะเอาไปหลังเบลหลังเลเวลหลังเลเวล
เออ ลงแล้วเขาลงเขาลง
เขาลงไอ้เขาเข้าเลเวลเขาเข้าเลเวล
เอเอเอยังไม่ลงเอยังไม่ลงเอาหน่อยเอาหน่อยเอยังไม่ลง
อยู่หลังเล
กองกลางบอกให้ถอนออกก่อน
เนี่ย
ตอนนอกก่อนครับ
แอร์ลงจากรถแล้วนะศพอ่ะ เปลี่ยนเป็น
เอาจริงๆเราแย่งศพเฉยๆไหว
กลางเขาให้ถอนออกก่อนนะเฮีย
ถอนทำไม
ถอนทำไมอ่ะ
ฟังพี่นะครับเอ้ย
ออกเลยเบลเอออกเลยเบล
เขาตก
ศพหลุดศพหลุดศพหลุด
ดูไม่ได้อยู่แล้วอันเนี้ย
เฮ้ยคน นู้นสลบคนนู้นสลบพี่ หน้าเลเบลหน้าเลเบล
มาช่วยมาช่วย
พี่ยังศพมายังศพยังศพ
แย่งศพมาแย่งศพมาแย่งศพ
ได้ศพแล้วปะ
มาไกลๆเอามาไกลๆไม่ต้องบ้าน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 
พี่ศพอยู่ไหน
ไปชุบเลยไปชุบเลย มีหมอป้าข้างล่างอ่ะ
มีหมออยู่เฮียหมออยู่
มีหมออยู่กับเฮีย
เอาออกมาหมอขึ้นรถก่อน
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย มาถอยมา
เอาถอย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 ได้ศพแล้วถอยก่อน
ศพได้ยังครับ
แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยพี่
เลเวลมัน
เฮ้ยอย่าปล่อยอย่างนั้นอย่าปล่อยอย่างนั้นอย่าเพิ่ง
มันมีสองเคสเนี่ยเหรอพี่
ครับได้มา
ใช่ใช่มันมีสอง
เพราะว่าคนอุ้มมันเข้ามาสองคน
ถอยเลยครับ
ที่เลเวล
เอาไปโรงพยาบาลเลย
ตามเจสเตอร์
เฮ้ยไม่ครบหมออ่ะฮัลโหล
บอกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ออกเลยครับไม่เกี่ยวข้องนะ
หมอครับหมอครับชุบให้หน่อยครับ
เอาศพเอาคนนี้ไปโรงพยาบาลไหมเอาคนนี้ไปโรงพยาบาล
หมอ
มันสุดเทาอะ
ชุบอะชุบยังอ่ะ
ไอ้หยีเอาเนี่ยเอาที่ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วไปโรงพยาบาล
ได้
เอาคนนี้ไปโรงพยาบาลเลยครับหมอ
ได้ครับ
ครับลงมาเลยฮะ
โอเคครับ
ว่าหมอมาใคร
มากับ เขาเรียกว่าเฮีย ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร
เฮียไอหมอที่มากับเฮียอยู่กับผมนะเฮียมารับที่โรงพยาบาลหน่อย
ฮัลโหลครับพี่ชายบอกเบอร์ท้ายหน่อยฮะ
8780ครับ
8780เนาะ
วางเลยฮะพี่ตำรวจ คุณนับ ครับผม ขออนุญาตใส่บินนะคนไข้ เรียบร้อยฮะเช็คอินนอนเตียงได้เลยนะ
ฮัลโหลครับเคส8780เป็นเคสคอ ชุบเสร็จแล้วครับ
ครับทราบครับ
ครับผม
หมอคนนี้เขาเป็นคนอุ้ม คนนี้คนอุ้ม
เตียงก่อนเขานอนเตียงแล้วทำคดีเลยก็ได้ครับ
จริงๆต้องทำ
ไปใช่ไหม
ต้องทำคดีก่อนไหมเหรอ
กวนพูด
ต้องทำคดีก่อนไหมเจี๊ยบหรือว่าให้เขานอน
ตามอยู่กำลังขึ้นไป
ให้เขานอนให้เขานอนเสร็จแล้วทำคดีเลยก็ได้ผมใส่กุญแจมือไปละ
ไหนนะพี่
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยตลอมันเขาโอเค
ไปกำลังไป พูดตลอดพูดตลอด
อยู่บนเขาเหมือนเดิมเลยอยู่เหมือนเดิมเลยเขาขึ้นเรื่อยๆเขาขึ้นเรื่อย
เขาเจอเขาลงจัดลงจัด
ยอดถูกไหม
เขาแอบในพุ่มหญ้าเขาแอบในพุ่มหญ้าเขาเหินเล่นเขาขับเล่นขับเล่นอยู่
ใส่กุญแจมืออยู่ปะเนี่ยทำไมคุยวอได้
ๆเนี่ยเขาอยู่ตรงดูดาวแล้วอยู่ตรงดูดาว
เขายกบนแล้วบนสุดแล้วบนสุดแล้ว
บนสุดแล้วเนี่ยอยู่บนยอดแล้ว รอแบบใกล้ชิดมากใกล้ชิดกว่านี้ก็จุ่มหน้าแล้วอ่ะ
พี่ตามไปก่อนกำลังไป
เขาจะโชว์
เออ
เขาเหินไม่เป็นเหิน
หยุดก่อนหยุดก่อน
ไหนบนหลังคาเหรอ
ของอ่ะนะแป๊บนึง
บนหลัง
คาหลังคาหลังคา
หลังคาต้องโดดร่มอ่ะ
โอเค
มันเป็นดักแด้เลย
ขึ้นกำลังขึ้น
หยุดก่อน
เดี๋ยวเขาเหินโดนลงไปแล้วลงไปแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดดแล้วนะ
ฝั่งไหนลงฝั่งไหน
เขาอุตส่าห์ใจดีให้เรานอนเตียงนะ
สุดยังลงไม่สุด
ฝั่งเมืองบนหรือฝั่งไหนล่ะ
ฝั่งเมืองบนฝั่งเมืองบน
ต้องโดดร่มอ่ะ
ใช่ไหมลงยาวไหมหรือไง
ไม่ยาวยังอยู่ข้างบนยังอยู่ข้างบน
ได้เล่นเขาเลยเล่นขึ้นบน
ฝั่งเมืองบนแล้ว
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว เล่นจัดเขาเล่นจัด
ขึ้นยอดใหม่ขึ้นยอดใหม่
ขึ้นยอดใหม่ขึ้นยอดใหม่
ยอดเขายอดเขายอดเขา
ไม่หนีไม่หนีครับไม่หนี ตำรวจไม่หนี
ถ้าเกิดสมมติว่า
น่ารักครับ
ลงยาวๆอ่ะบอกผมใช่ปะ
ได้ครับได้ครับตอนนี้ยังอยู่บนยอดตอนนี้ยังอยู่บนยอด
เขามันจะลงแต่ก็ไม่ลง เขาบอกว่าอยากได้ตำรวจ10 คันไล่เขาบอก
ถึงแล้วนะ
จัดเขาลงจัดคว่ำ
เขาไหลแล้วเขาไหลตามทางลงอ่ะ ลงสันเขาฝั่งเขื่อนอ่ะตอนนี้แต่ยังไม่ลงนะ
เขาลกจัดเดี๋ยวเขาลกจัดเลย
ลงไปทางเอ้ยเนี่ยชนหน้าตลอดอยู่หน้าตลอดตลอดขับมาเนี่ยไอ้มาแตงมาแตงมาแตงเห็นปะ
ขวาขวาขวาลงลงลง
แล้วเขากำลังไหลลง ไหลลงฝั่งไอ้นี่ลงโรงงานไม้โรงงานไม้โรงงานไม้
ตรงยาวตรงยาวโรงงานไม้
นะลงฝั่งโรงงานไม้นะลงยาวลงยาวลงยาว
มันจะขึ้นมันจะขึ้น ลงยาตัดไม้เลย มันจะเลี้ยวขึ้นมั้ง
ตัดไม้อยู่ฝั่งตัดไม้
ลงมาข้างล่างลงมาล่างลงมาล่างลงล่างสุดติดติดติดแล้วก็ตรงเดี๋ยวแล้วลงมาข้างลงข้างล่างเห็นล่าง ไปรางรถไฟรางรถไฟ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ ตรงไปขับตรงไปเขาอยู่ในอุโมงค์
ตามไปเขาตีรถกลับปะ
ไม่ตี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 
ตรงยาวอุโมงค์ไปทางส้มไปทางส้ม
เขาไม่เป็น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 งานเขาเนี่ย
หมอ
ตรงยาวตรงยาวออกแล้วออกอุโมงค์ออกอุโมงค์แล้ว
อุโมงค์ไปทางเรเบลนะออกอุโมงค์ไปทางเรเบลนะตามรางรถไฟเลย
ตามรางรถไฟเลย
อ๋อได้ยินใช่ปะตามรางรถไฟ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เออ
อยู่ตรงใต้สะพานตรงไอ้นี่
จะวนกลับเหมือนจะวนกลับ
ซ่อมรถป่ะซ่อมรถป่ะลองดูหน่อยดิ ไม่ซ่อมไม่ซ่อมเขาจอดเขาจอดเจอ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 
มีเคสห่ออยู่แถวหลังสอนอทะเลทรายแถวใกล้ๆกับที่เบิกรถอะเฮีย
เห็นมันเด้ง
เหินไปแล้ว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 
เหินแรงเหินบ้าเหินแรง
เหินแรงเหินแรง
เราตามโซโล่ใกล้ๆ1,000เลย
ลงไปทางนี้แล้วซ้ายมือซ้ายมือลงไปทาง เจอเจอได้
เนี่ยตามหวอเลยเนี่ยตามหวอเลย
มุนจัดเขามุนจัด ไปตามสายตาม
กำลังตรงไปตรงเส้นรางรถไฟ
ว่าแต่คุณตำรวจมาทำอะไรตรงนี้ เข้าได้อะตรงนี้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปไอ้นี้บนสะพานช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 น
โอ้ เดินไม่ดูรถเลย
ไม่ได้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 
อยู่รีบอยู่
เลี้ยวซ้ายไปทาง
หลัง
กาดเททรายไปทางกระดาษเททรายตรงไปยาวกระดาษเททราย
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงยาวตรงยาวเลยนะ
รู้ว่าเนี่ย
อยู่ทางเส้นไปนี่หลังสนอหมุนหมุนเขาโยกเขาโยกเขาโยก
สกอร์หมอ
เพื่อนเพื่อนเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไม่ใช่
ข้างหลังป่ะครับ
ตรงยาวตรงยาวชนชนชนเรียบร้อยคว่ำตัดยางตัดยาง
เพื่อนเข้ามาช่วยนะเหมือนเพื่อนเขาช่วย2 คัน
ลุมโทมเลยลุมโทมเลย จะฟังแล้วจะฟังแล้ว ไม่ต้องลงไม่ต้องลงบัมเลยบัมเลย เพื่อนเข้ามาเพื่อนเข้ามายิง
ขึ้นก่อนครับขึ้นก่อน
ยิงล้อยิงล้อยิงล้อ
หน้าซ้ายนะล้อหน่อยหน้าซ้าย
ยากเขาด้วยนะยิงยากเขาด้วยนะ
ย้ายเข้ามาย้ายเข้ามาเยอะย้ายเข้ามาเยอะ
ยิงยากเขาด้วยยิงนะ
บังบังบังหน่อยบังหน่อยบังหน่อย บัง
มาแล้ว
เขาไล่หน่อย ตรงไปตรงเข้าระเบียงเข้าระเบียง
ศพใครอะปิวเมื่อกี้
จนออกจนออกให้ใหญ่เขาเข้าระเบียง
ไปไหนได้ไปไหนได้ไปไหน
รถพังรถพังรถพัง
รถพังรถพัง
เขาเพื่อนเขาเพื่อนเขาเพื่อนเขามาเพื่อนเขามา
ไหนขึ้นขั้นไหน
เอาเนี่ยสีน้ำเงินตึมเลย
ผมยังไม่ลงนะผมยังไม่ลงนะ
ยิงล้อยิงล้อ